ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ในขณะที่ตัวเลขผู้ติดโควิดในประเทศไทยวันนี้รายงานออกมาตัวเลขคือ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย รวมป่วยสะสม หนึ่งหมื่นสองพัน กับอีก ห้าสิบสี่ ราย ไม่มีคนเสียชีวิตเพิ่ม ตัวเลขก็ยืนอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะฮะ รักษาหายแล้ว เก้าพัน กับอีก สิบห้า รายด้วยกัน มีจังหวัดที่พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นก็คือพัทลุง ทำให้ตอนนี้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของไทย มีจังหวัดติดโควิดทั้งหมด หกสิบเอ็ด จังหวัด
ครับ
น้องใหม่ก็คือพัทลุงนะฮะ
อืม
ในขณะที่อาการของท่านผู้ว่าสมุทรสาครจำได้ไหมครับ ท่านผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ท่านป่วยโควิดเนาะ
ครับ
แล้วก็อายุมากแล้ว แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย ก็ต้องให้การดูแลอย่างใกล้ชิด วันนี้มีสัญญาณดีครับ ภาวะปอดอักเสบติดเชื้อเนี่ยค่อยๆดีขึ้นบรรเทาเบาบางแล้ว
อืม ครับ
การทำงานอวัยวะต่างๆเป็นไปได้ด้วยดี เหลือแค่ระบบการหายใจที่ต้องค่อยๆคลี่คลายไปตามความเหมาะสมแล้วก็ระยะเวลา ระหว่างที่บอกเล่าเรื่องราวอัปเดตเรื่องต่างๆเนี่ยท่านผู้ว่าวีรศักดิ์ท่านก็รับฟังนะ
ครับ
แล้วท่านสื่อสารตอบโต้กลับด้วยนะแต่อาจจะยังพูดไม่ได้เท่าไหร่ไม่ค่อยสะดวกนะฮะ
อ้าวเหรอ เอาอย่างงี้สื่อสารยังไงครับ
เขียนฮะ
อ๋อเขียน
เขียนกระดาษปากกาเนี่ยแหละ แล้วก็พยักหน้า
ครับ
นี่นะครับ หรือส่ายหน้าจะอยู่แบบนี้ เมื่อนำกระดาษปากกามาให้ท่านก็พยายามจะบอกเล่าเรื่องราวนะ ทั้งๆที่นึกภาพนะฮะ
อืม
อยู่ในห้องผู้ป่วยหนักอะมีสายระยงระยางอะจมูกเอยปากเอยสายข้อมงข้อมือเอยให้กำลังใจท่านและครอบครัวนะครับ
อืม
ขอให้หายไวๆ ในขณะที่นายกลุงตู่ฮะบอกว่าวันนี้โพสต์ข้อความนะ ระบุเกี่ยวกับผลข้างเคียงจากวัคซีนโควิด สิบเก้า เพราะว่าต่างประเทศมีบางประเทศที่แบบฉีดไปแล้วมีอันตรายเกิดขึ้นใช่ไหม
อืม ใช่เออ
นายกบอกเลยฮะบ้านเราเนี่ยต้องรอสรุปการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญ ยืนยันจะไม่ยอมให้คนไทยคนไหนรับความเสี่ยงของวัคซีนโควิด ไม่รีบร้อนหรอก รอให้ปลอดภัยให้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วจะฉีดให้ครับ
อืม ใช่ เพราะตามข่าวเนี่ยเห็นบอกว่าที่นอร์เวย์มีกลุ่มผู้สูงอายุประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบเก้า คนแล้วที่ฉีดเข้าไปแล้วก็เสียชีวิตนะฮะเอาเดี๋ยวรอทางการตรวจสอบความชัวร์เพิ่มเติมนะฮะ
อืม ครับ ฮะ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ